พระเอกดังลองอุ้มท้องดูบ้างลำบากมากเข้าใจหัวอกเมียเลย นับถอยหลังอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสามกันแล้วสำหรับคู่รักนาวินต้าและไฮโซสาว น้ำหวานพัสวีส่วนจะได้ลูกชายหรือลูกสาวมารอลุ้นกัน ล่าสุดสาวน้ำหวานได้ทำคลิปคอนเทนต์ให้สามีนาวินต้าลองตั้งท้องดูบ้าง โดยการนำผลไม้ลูกโตมาพันไว้บริเวณท้องเพื่อจำลองสภาพร่างกายให้คล้ายกับผู้หญิงอุ้มท้องมากที่สุด พร้อมแคปชั่นว่าสามีจะได้รู้ว่าการตั้งท้องมันเหนื่อยขนาดไหนนี่แค่ 2-3 ชั่วโมงนะสามียังไม่ไหวเลย แล้วนี่3คนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ลูกสามซึ่งในคลิปนาวินต้าต้องใช้ชีวิตและทำกิจกรรมต่างๆเหมือนกับแม่อุ้มท้อง ทุกอย่างทำไปด้วยความยากลำบากและทุลักทุเลสุดๆเจ้าตัวถึงกับออกปากว่า เข้าใจหัวอกคนท้องหลังเมียจับให้เป็นคนท้อง1 วัน